จากประสบการณ์การกู้บ้านหลายสิบหลังของผมเนี่ยนะครับผมคัดมาแล้ว 5 ข้อนี้เนี่ยจะทำให้คุณกู้บ้านได้อย่างคุ้มค่าที่สุด แล้วก็ผ่อนบ้านหมดหนี้ไวเป็น 10 ปี เป็นไงเล่าให้ฟังครับ ข้อแรกครับจับตามมาตรการพิเศษจากทางภาครัฐนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีตัวลดค่าจำนอง แล้วก็ลดค่าธรรมเนียมการโอน เหลือเพียงแค่ 0.01% เท่านั้น ซึ่งถ้าบ้านราคา 7 ล้านบาทนี่นะครับคุณลดค่าใช้จ่ายไปได้ถึง 210,000 บาทเลยทีเดียว ข้อ 2 ครับผ่อนเพิ่มอีกนิดนึงนะแต่จะหมดหนี้เร็วขึ้นถึง 5 ปีเลยครับรู้ไหมครับว่าแค่เราผ่อนมากขึ้นงวดละ 10%นะครับจะทำให้เราหมดหนี้บ้านเร็วขึ้นถึง 5 ปี แต่ถ้าผ่อนมากขึ้น 20%นี่นะครับจะหมดหนี้เร็วขึ้นประมาณ 8 ปีเลยครับอันเนื่องมาจากว่าปกติเวลาเราผ่อนบ้านนี่นะครับช่วงแรกเนี่ยเงินส่วนใหญ่เป็นดอกเบี้ยซะมากกว่าดังนั้นการที่เราเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยแต่เงินก้อนนี้กลับไปโปะเงินต้นล้วนๆในระยะยาวเนี่ยลดต้นลดดอกมันก็เลยหมดหนี้เร็วขึ้นอย่างเยอะนั่นเองครับข้อ 3 ครับ Refinance ซึ่งช่วง 3 ปีแรกเนี่ยหลายคนรู้ดีอยู่นะว่าดอกเบี้ยจะอยู่ในอัตราที่ถูกกันนะฮะและพอ 3 ปีเป็นต้นไปเนี่ยจะขึ้นเป็นลอยตัว แต่ถ้าเราเนี่ยทำการ Refinance จะทำให้เราเนี่ยกลับมาใช้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำได้อีก และรู้ไหมครับว่าแค่ทำแบบนี้ทุกๆรอบเลยนะผ่อนเร็วขึ้นเป็น 10 ปีแล้วครับ ข้อ 4 ครับ ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 100,000 บาทครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยช่วยลดภาษีได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ข้อ 5 ครับ อันนี้สำคัญเลยนะนั่นคือโปรโมชั่นพิเศษจากทางธนาคารครับ และล่าสุดนะครับสินเชื่อบ้านกรุงไทยฮะดอกเบี้ยพิเศษคงที่ 3 ปี เริ่มต้นปีแรกนะครับ 2.29% ต่อปีเท่านั้นครับ อนุมัติไวไม่พอนะครับวงเงินกู้สูงสุดเนี่ยสูงถึง 100%ครับ และที่สำคัญนะครับนานสูงสุดถึง 40 ปีครับ หากสนใจสามารถสมัครได้ที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขา และถ้าคุณชอบเทคนิคดีๆที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หรือว่าเซฟคลิปนี้เก็บไว้ด้วยแล้วกันนะ